สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Superstarlover นะคะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยค่ะ มาค่ะเข้ามาใกล้ๆนะคะสำหรับวันนี้พามาที่ เซ็นทรัลเวิลด์ นะคะสำหรับกิจกรรมของ Thunderbolt ของ SFcinema นะคะ ก็มีศิลปินมาแน่นอนค่ะ ที่ออกมา แวบๆเมื่อกี้นะคะ ก็ศิลปินเด็กเนาะ เป็นลูกของบุญและเปรมค่ะ น้อง Paody นะคะ น้องเป่า Paody นะคะ ต้องเน้นเสียงนิดนึง เดี๋ยว เดี๋ยวจะออกเสียงของน้องผิดนะ เออ น้องก็มากับพ่อพ่อนะคะ มาทำกิจกรรมข้างหน้า เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ซึ่งไม่ใช่มีแต่น้อง Paody นะคะ ยังมีน้อง samruay นะคะ แล้วก็พ่อๆของน้อง samruay ด้วย นั่นก็คือ WINNY Satangks ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะน่าจะอยู่ถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวรอไปพร้อมๆกันค่ะว่าน้องจะออกมาทางทางด้านนี้หรือทางด้านโน้น นั่นค่ะ ออกไปทางโน้นค่ะ โอ้ยไม่ได้เดินนะคะ น้อง samruay ค่ะ ลากไปนะคะ เข็นกันไปค่ะ เข็นกันไปนะคะ โอ้โห ไม่เกรงใจน้อง Paody เลยนะคะ ที่จะต้องเดิน เดินค่ะ เพราะว่า ไม่แน่ใจนะคะว่าถ้า samruay เดินเนี่ย วันนี้จะถึงเวทีหรือเปล่านะคะ เราก็รอค่ะว่าพ่อเขาจะตามมาไหมนั่นไงคะ พ่อเขาก็ตามมาด้วยค่ะ ลูกอยู่ไหนพ่อต้องอยู่นั่นนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะมองเห็นลูกก่อนพ่อค่ะว่าตัวใหญ่มากค่ะ เอาละค่ะ พ่อเดินไปแล้วนั่นพ่อใครคะ อ๋อ WINNY Satangks นั่นเองนะคะ เดินกันมาแล้วก็ตาอ่ะไม่ใช่ค่ะบุญค่ะ WINNY บุญนั่นแหละค่ะ มาพร้อมๆกันนั่นแหละค่ะ มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ ซึ่งระยะทางมันก็ค่อนข้างไกลค่ะ ระยะทางพิสูจน์ พิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนไม่ใช่เนาะ เกี่ยวกันไหมเนี่ย เอาละค่ะ ก็ เดี๋ยวเราจะได้ชมแน่ๆนะคะ คือน้องจะต้องขึ้นเวทีเนาะ เราก็มารอไปพร้อมกัน ช่วงนี้เป็นช่วงของความโกลาหลค่ะ เพราะว่าทุกคนก็จับจ้องมองน้องนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนกันนะคะ ตอนนี้แอดมินก็ชูกล้องสุดแขนแล้วค่ะ ถ้ายาวกว่านี้ก็ไม่นาคแล้วนะคะ ก็สุดแขนจริงๆค่ะ ซึ่งหลายๆท่านนะคะ ก็มีทั้งเก้าอี้ ทั้งบันได ทั้งทุกสิ่งอย่างค่ะ เพื่อที่จะ เก็บภาพกันนะคะ ตอนนี้ส่ายไปส่ายมาค่ะ เผื่อจะมีใครมาเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าช่วง ช่วงเย็นเนี่ยนะคะก็จะมีรอบของ PERTHSanta William และจริงๆต้องเป็นเอ็ดนะคะ แต่เอ็ดป่วยนะคะ ก็จะเป็นนัดมาแทนค่ะ ตอนนี้นะคะปัญหาของแอดมินทุกครั้งที่ไปมักจะเจอนั่นก็เออเนาะเออตอนนี้วืดนะคะ แอดมินวืด เฮ้อ วืดนิดนึงค่ะ และปัญหาของแอดมินคือ เสาค่ะ เราต้องสอด เข้าไป แล้วก็น้องก็ไปยืนตรงเสาตลอดนะคะ หรือว่าเราชอบไปยืนตรงเสา หรือว่าน้องชอบไปยืนตรงเสา อันนี้ไม่แน่ใจค่ะ ไม่สามารถบอกได้และวืดอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเนื่องจากมันชูสูงค่ะ มันก็มีอาการเหินเวหาค่ะ เหิน เหินขึ้นฟ้านะคะ ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ ตอนนี้ซูมไปที่บุญนะคะ และก็ PREM นะคะ เอาครบเลยค่ะ เออ WINNY SATANG ด้วยนะคะ อยู่รวมกันน่าจะเป็นการเอ่อเช็คอะไรสักอย่างตรงนั้นนะคะ ก็เตรียมความพร้อมสำหรับการขึ้นเวทีค่ะ เราก็ใจจดใจจ่อทุกคนนะคะ ก็ นะคะ รอค่ะ นี่ก็ จะเห็นนะคะ ทุกคนรออย่างใจจดใจจ่อ เพราะว่าแดดร้อนนะคะ วันนี้คือร้อนระอุนะคะ เหมือนอยู่กลางทะเลทรายยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะว่ามันร้อนอบอ้าวค่ะ หลายคนนะคะ ก็ ถึงกับเป็นลมนะคะ ก็จะมีเอ่อรถ ambulance นะคะ ก็ standby กันเอาไว้นะคะ เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่นะคะ กลับค่ะ กลับค่ะ น้องเดินแล้วนะคะ เอาละค่ะ เดินแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ก็จะส่งมอบให้กับพิธีกรนะคะ แอดมินหมดหน้าที่ตรงนี้นะคะ ที่จะบรรยายให้กับท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศนะคะ ก็ขอให้ทุกคน enjoy กับคลิปหลังจากนี้นะคะ ตอนนี้แอดมินก็พยายามที่จะชูให้สูงขึ้นไปอีกนะคะ ให้สูงขึ้นเสียดฟ้าขึ้นเสียดฟ้าขึ้นไปนะคะ เพราะว่า เอ่อทุกคนสูงค่ะ เข้าใจว่าทุกคนอยากจะเห็นน้องชัดๆนะคะ แอดมินก็ไปอยู่ด้านหลังสุดนะ อ่ะ samruay มาแล้วนะคะ ตอนนี้ฝาก samruay กับพี่มิ้นนะคะ เป็นพิธีกรนะคะของ เอส เอฟ นะ เอาละค่ะ bye bye กันตรงนี้ก่อนนะคะ ไปดูคลิปของ เอ่อ เอส เอฟ กันต่อนะคะ
โอเคสาม samruay ขยับซ้ายสองเก้าหรือไปหนึ่ง สอง สามโอเค พี่พี่สร้างผลแปลพวกเราพร้อมนะคะ PAODY พร้อมนะ พร้อมแล้วนะ โอเค และเราไม่ได้มีกันแค่นี้ค่ะ เพราะฉะนั้นไปเจอกันเลยกับ PERTHSanta วิลเลียมและ นิดนึงนะอบอุ่นนิดนึงนะคะอ่ะ
ได้ครับ
พี่มิ้นก่อนอื่นเลยให้น้องๆทุกคนทักทายแฟนๆที่อยู่ตรงนี้ก่อนเลยครับแซนต้า
อ่าไม่เอาไม่เอา
เริ่มไป ตรงนี้เลยนะลูกหรือว่าไง
เดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นได้ไหมฮะ
งั้นเพิร์ธแซนต้ามานี่ โอเค ไหวอยู่ไหมไหวอยู่ไหม อ๋อ อีกรอบได้ไหมลูก เพิร์ธแซนต้าไปนู่น
อ๋อ อ๋อโอเค
อ่ะอ่ะ
โอเคโอเคโอเค ฮะ โอเคโอเค ไปฟังไปฟัง
โอเค โอเค เพิร์ธแซนต้าทักทายแฟนๆที่อยู่ตรงนี้ให้พี่มิ้นก่อนเลยครับ
ครับ สวัสดีครับผมเพิร์ธนะ
สวัสดีครับผมแซนต้าครับ
เอ็มเชิญเลย
อ่ะสวัสดีครับผมเปรมครับผม สวัสดีครับบุญครับ
อ่ะสวัสดีครับ WINNY ครับ สวัสดีครับ SATANG ครับ
สวัสดีครับนัทครับ
สวัสดีครับวิลเลียมครับ
และแน่นอน
ยังไม่หมด
ขอเสียงกรี๊ดให้ PAOdy ด้วยได้ไหมคะ
เอาดิไปลุย
และอีกหนึ่งคนครับ samruay โอเค PAOdy กับ samruay เพิ่งสองขวบนะคะเพราะฉะนั้นจะยังพูดไม่ได้นะแต่ว่าเราจะสามารถที่จะสื่อสารกันได้ระดับหนึ่งนะคะอ่ะต้อนรับทั้งแปดหนุ่มแล้วก็ PAOdy samruay เข้าสู่ Thunderbolt เลยนะคะ ซึ่งก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าสี่หนุ่มดูมาแล้ว
ดูมาแล้วครับ
วินนี่สั่งบุญเป็นเมื่อกี้ไปดูมาแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างเราบอกอีกสี่หนุ่มที่ยังไม่ได้ดูสิว่ามันต้องดูขนาดไหน
สนุกครับเป็นหนังที่คู่ควรต่อการดูมากๆครับ
อ่า
แต่ว่าพวกคุณยังไม่ได้ดูก็นั่นแหละ เดี๋ยวก็ได้ดูเองอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูแล้วอีกแป๊บเดียวครับก็ก็อย่างอย่างที่แบบทุกคนอาจจะเคยชินกับฮีโร่ที่แบบเออมีพลังเก่งมากๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเรื่องนี้เราลองมาเชียร์อะไรที่แบบว่าเออเขาจะมีความ
เป็นมนุษย์สูง
เป็นเป็นมนุษย์สูงวะเอออาจจะไม่ได้เก่งเวอร์เหมือนที่เราเคยเห็นกันอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็อยากอยากให้ทุกคนดูนะอยากให้คนเชียร์แล้วกัน
ครับ
ครับผม
นี่อ่าแต่ว่าอีกสี่หนุ่มที่ยังไม่ได้ดูคุณแอบได้ยิน spoil หรือว่าคุณเห็นรีวิวอะไรกันมาบ้างแล้วไหม
เอ่อผมก็เห็นที่เอ่อทางเมืองนอกเขาเอ่อรีวิวมาก่อนนะครับว่าเป็นหนังที่แบบว่าพล็อตสนุกมากแล้วก็แบบมีแบบมีเศร้าด้วยเลยก็แอบแบบมาเวลจะมีเศร้าเหรออะไรก็แบบแอบลุ้นเหมือนกันครับ
อ่าพี่นัทครับ
ใช่
ก็ผมก็เห็นรีวิวมาเยอะเหมือนกันครับแล้วเขาบอกว่ารีวิวรอบนี้คือดีมากๆเลยสำหรับหนังเรื่อง Thunderbolts นะก็ตื่นเต้นมากและอยากติดตามมากๆเลยครับผม
อ่า PerthSanta ครับ มีใครแอบ spoil พวกคุณมาก่อนไหมว่า Thunderbolts มันสนุกขนาดไหน
ก็นี่ครับมีพี่เขาเนี่ย
พี่แบบ spoil
กระซิบผมอยู่บอกว่าสนุกดี
อ่าเดี๋ยวสี่หนุ่มจะขึ้นไปดูหนังพร้อมกันนะคะ ซึ่งเชียร์เลยว่าต้องรีบดูเร็ว เพราะมาเวลต้องดูเร็ว ไม่งั้นโดน spoil แล้วมันไม่สนุกนะ วันนี้เข้าฉายเป็นวันแรกแล้วก็วันนี้ก็คือเป็นหนังอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันแรงงานแห่งชาติแล้วก็เป็นวัน Thunderbolts แห่งชาติใครยังไม่มีตั๋วรีบจองตั๋วไปดูกันเลยนะคะอ่ะ
ครับผม
Thunderbolts เป็นเรื่องราวของแก๊งร้ายๆมันเป็นแก๊งร้ายที่มารวมตัวกัน เมื่อวานวิลเลียมกับนัทเนี่ยได้มีโอกาส
ทำไปแล้ว
ทำไปแล้ว แต่พี่มินต้องการตัวอย่าง
อ๋อ
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวทุกคนจะต้องทำท่าที่ดูร้ายที่สุด มาให้พวกแฟนๆดูว่าพวกเราสามารถแอปพูเป็นแก๊งร้ายๆแบบ Thunderbolts ได้ไหม โดยที่ตัวอย่างของเราคือ หลบไปไหนแล้วลูก
วิลเลียม
วิลเลียมและนัท
วิลเลียมเลยนะ
วิลเลียม
โชว์เข้ามาตรงกลางเลยฮะ
ตรงกลางเลยตรงกลางเลยตรงกลางเลย
ตายแล้ว
ผมก็เป็นวิลเลียม
เรานี่กับ samruay ก็เตรียมตัวด้วยนะลูก เดี๋ยวเราต้องทำด้วยเหมือนกัน
ทำอะไรดี
ขอแบบร้าย
ท่าอะไรล่ะทำท่าอะไรร้าย
ท่าร้าย
ๆแบบร้าย
เดี๋ยวมาเองเดี๋ยวมาเอง
ๆเอานะหนึ่ง
มาหนึ่งสองสามโคตรพุ่งเลยโคตรพุ่ง
นัทนัทและวิลเลียมครับ เนื่องจากเวทีเป็นแบบนี้
อ๋อต้องหัน
อ๋อ
ร้ายแบบให้ครบมุมนะลูก
โอเคเอามาหนึ่ง
พี่ดูตัวอย่างนะ
หนึ่งสองสาม
โอ้
แต่ผมเชื่อว่าเอ่อคน
ไม่เชื่อด้วย
ไม่แต่ว่าเชื่อว่ามีคนคนหนึ่งทำได้ดีกว่าผมแน่นอน
นั่นก็คือ
ไหนครับวิลเลียม
ชื่อเข้ามาเป็นแพ็คคู่วันนี้
ส่งเลยส่งเลยส่งเลย
ขอเสียงดังๆให้ PerthSanta หน่อยครับ
ขอลายๆขอลาย
ท่าอะไร
เพราะอะไรนะ
อะไรดี
คุณเห็นตัวอย่างไปแล้วด้วยนะ คุณต้องร้ายแบบนี้นะร้ายให้มันทั่ว
ไม่ต้องทำท่าก็ร้ายอยู่แล้ว
อ่ะ
ไหนโชว์เขามีอะไรโชว์เขา
นะพร้อมนะ
ตัวเขา
เขินกันเลย
ร้ายนะร้ายนะหนึ่งสองสาม
ร้ายแบบนิ่ง
ร้ายแบบรอบ
ๆอ๋อร้ายแบบรอบ
ร้ายแบบรอบ
เอ๊พร้อมนะหนึ่งสองสาม
ผมเชื่อว่าจะมีคนทำได้ดีกว่า
จริง
ครับพาลูกมาด้วย
ใช่ครับ
มีลูกด้วยกระซิบกันอยู่ตอนนี้
ใช่ครับ
นั่นก็คือ
ไม่ไม่ไม่
WINNY SatangKS ฮะ
ครับ
พี่มินชอบตรงเนี้ยความรักกัน
เดินไปเรื่อย
มา
ทำท่าร้ายๆเหรอ
ร้ายนะร้ายร้าย
โอ้ยแล้วพี่เขาไม่ร้ายนะโอ้โห
ร้ายร้ายให้มันสมกับหนังแก๊ง
โอเคโอเค
ป่ะพร้อมนะ รอบทิศด้วยนะ WINNY SatangKS นะ รอบทิศนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
ครับ
ได้แล้ว
ของข้างนี้ไม่เห็น
ข้างนี้ไม่เห็นเหรอครับ
ไม่ต้องเห็นค่ะ
เออ
ไม่เห็นหรอเลย
ไปนะ
ฮะ
ครับ
หนูไลฟ์ให้รอบให้
อ่าเรา
เขามารอดู
อ่าโอเคมามาหนึ่งสองสาม เฮ้อ
ข้างนู้นเห็นยังคะ ไม่เห็นมินิ SATANG ข้างนู้นไม่เห็น อ่า มินิ SATANG ส่งอีกหนึ่งคู่
ครับผม เฮ้ยไปไม่ติดไอ้หนู
สุดท้ายผมขอยังอยากอยากเห็นน้อง PAOdy
คู่สุด
รวยลายครับ
เดี๋ยวคุณ
ไม่ต้องก่อนคู่สุดท้ายคู่นี้หลายที่สุด
เอออย่าพูดไปเรื่อย
สุดที่คาดหวังเลยนะครับผม
คาดหวังมาก
แย่แล้ว
หวังเลยครับ
ครับ
ครับจริงปะเนี่ยครับ
ขอร้ายร้าย
พี่บุญไป create มาความร้าย
เอาโอเคนะ พร้อมนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่กระซิบ
อ่ะ พร้อมนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
ร้ายสุดละ ได้
เหมือนเหมือนเด็กเหมือนเด็กแบบว่าแบบ
ได้เกาะเบาะไหม
กระบอก กระบอกหลังร้านเกม
ด้านนู้นเห็นไหมคะ ไม่เห็น
แล้วเราไปด้านนี้กันแล้วกัน
อ่าฝั่งนี้ก่อน
ด้านนี้ก่อนอ่ะหมุนไปมาหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
นี่ไล่ให้ครบด้าน อ่า โอเค และตอนเนี้ยถึงคู่ที่เรา
รอคอยที่สุดฮะ
PAOdy และ samruay ค่ะ
ครับ
ขอร้าย
เดินนะลูกระวังตกนะลูกนะ
ระวังนะระวัง
ระวังนะ
ไม่เอานะไม่เอาเหมือนเหมือนสมหมาย
น้องน้องไม่หนีนะ
แค่นี้พอลูกแค่นี้ PAOdy samruay ขอแบบร้ายๆที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะลูก น้องรู้จักคำว่าร้ายไหมประเด็น
ไม่
รู้จักนะลองดูนะ แอคนะลูกหนึ่งสองสามเฮ้ย
กล้ามลูกเบ่งกล้ามเบ่งกล้าม
เฮ้ย เขาตั้งใจมาก
ร้ายแล้วเหรอ
อันนี้แบบโมโหแล้วนะ
ร้ายแล้ว
เออ
ร้ายแบบนี้รักไหมคะ
บรอกโคลีฟาดเร็วเอาบรอกโคลีฟาดเออ ฟาดเขาลูก เออเออเอา samruay ขวดหน่อยลูก
เฮ้ยน้องมีเล็บนะ
เราก็มี
มีเล็บนะ
เออ
มีตั้งหกเล็บ
อ่ะลองตีกันให้ดูหน่อยเร็ว
นี่อ่า น่ารักมากๆนะคะอ่ะก็จริงๆแล้วเราตั้งใจจะมาชวนทุกคนไปดู
ครับผม
Thunderbolts เนาะ เพราะว่าเป็นภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่ของ
ครับ
Marvel นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะ วันนี้วันแรกนะคะ ใครที่ ยังไม่ได้ดูนี่รีบซื้อตั๋วไปดูกันเลยนะคะ
ครับผม
สุดท้ายค่ะพี่มิ้นอยากให้ตัวแทนในการฝาก Thunderbolts ให้เราหน่อย
นั่นก็คือ SATANG นั่นเอง
ครับ
SATANG เชิญครับ
โอเคครับก็
เอา บัง อันนี้ไม่เห็น SATANG เลย
samruay ย่อให้แล้ว samruay ย่อให้แล้วลูกปะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ Thunderbolt นะครับผมก็เป็นซีรีส์ฮีโร่แนวใหม่แล้วกัน อยากให้ทุกคนนะครับไปรับชมกันนะครับ เมื่อกี้ผมกับเพื่อนๆส่วนหนึ่งได้ดูไปแล้วก็สนุกมากๆครับผมยังไงก็ใครเป็นแฟนมาเวลเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ
ครับผม ใช่ครับผมที่สำคัญคือต้อง SFcinema เท่านั้นนะครับ
ถูกต้องครับผมขอบคุณครับ
ใช่
ขอบคุณครับ
เย้ขอบคุณน้องๆนะคะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณมากๆครับ
บ ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปกับแฟนๆก่อน
ได้ครับ
ได้เลย
แต่เดี๋ยวขอได้เป็นถ่ายรูปน้องๆก่อนนะโอเคทุกคน samruay กับ PAOdy อยู่ตรงนั้นในลูกเดี๋ยวให้พี่ๆเข้าไปประกบนะ
วางตบ แป้งไปปะแป้ง พี่ไป
WILLIAM นัทได้ไหมครับหรือว่าเราจะขยับ
โอเคได้เลยครับ
samruay กับ PAOdy ลงมานิดนึงไหม PAOdy samruay ถอยหลังให้แบบพี่มีนิดนึงได้ไหมแล้วเดี๋ยวพวกเราไปอยู่หน้าดีกว่าอ่ามา สวยงาม ฝากด้วยนะคะกับ Thunderbolts นะคะเข้าฉายวันนี้เป็นวันแรกนะคะตอนนี้เป็นหนังอันดับหนึ่งที่กระแสแรงมากๆรีบไปดูกันเยอะๆเลยนะคะ โอเค เห็น พี่ๆเห็นทุกคนนะพี่ๆเห็นทุกคนนะ โอเค ได้นะคะขอกล้องหลักก่อนเลยครับเชิญครับ นี่ โอเคแล้วเดี๋ยวเราเซลฟี่กับแฟนๆกันรูปหนึ่งนะ อ่า PAOdy กับ samruay กลับหลังหันครับอุ้ย samruay หันเร็วมากลูกเก่งมากอ่า samruay ขึ้นหน้ามานิดนึงนะคะ อ่า ได้ไหมคะอ่าโอเคเดี๋ยวขอจัด blocking น้องๆนิดนึงนะคะ อ่า อ่าขอถ่ายรูปกับแฟนๆทุกคนด้วยนะคะอ่า โอเค โอเค พร้อมนะคะ หนึ่งสอง น่ารัก Thunderbolts นะคะ ดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะ ดูได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ไปดูกันเยอะๆนะคะ วันนี้เข้าฉายวันแรกทุกโรงภาพยนตร์เลยนะคะ สุดท้ายครับขอวิดีโอช็อตหนึ่งนะ แฟนๆ เราจะพูดพร้อมกันว่า Thunderbolts วันนี้ในโรงภาพยนตร์ เฮ้ ไหวไหมคะ ยาวไปไหม ได้อยู่เนาะ Thunderbolts วันนี้ในโรงภาพยนตร์ เฮ้ หนุ่มๆพร้อมนะ Paody samruay พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม เก่งมาก ได้ไหมคะ หรือว่าอีกช็อตหนึ่งไหม ขออีกรอบหนึ่งกันไว้นะ เดี๋ยวพี่มินช่วย ช่วย ช่วยแบบเป็นต้นเสียงไปด้วยนะ พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม Thunderbolts วันนี้ในโรงภาพยนตร์ เฮ้ โอเค ขอบคุณมากมากค่ะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ WINNY SATANG บุญเปรม PERTHSANTA WILLIAM NUT และ PAOdy samruay ขอบคุณทุกคนที่มารอนะคะ อย่าลืมไปดู Thunderbolts กันเยอะๆนะ ขอบคุณหนุ่มๆครับเชิญเลยครับ
เอาละค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะ support แอดมินคนนี้นะคะ ก็นอกจากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วนะคะ ก็สามารถกด Super Thanks ได้นะคะ เป็นค่าน้ำร้อนน้ำชาน้ำจิ้ม ค่าน้ำต่างๆนะคะ ครีมกันแดดด้วยเนอะ <laughs> เพราะว่าแรงมากค่ะ แดดยาดมยาอมยาหม่องนะคะสำหรับการทำคลิปจ้ะ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือ จะได้เป็นกำลังใจให้แก่แอดมินนะคะ ในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของแอดมินในวันนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคลิปนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นวันดีๆของทุกคนค่ะ บ๊ายบาย